สวัสดีค่ะ เปิดกรุคลิปนี้นะคะแอดมี่ก็จะมาเปิดกรุอุปกรณ์ในการรีดผ้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตารีดเอ่ยที่รองรีดแบบต่างๆนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าแอดมี่จะใช้แบบไหนบ้าง ไปเลยค่ะ เมียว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  เมียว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  อุปกรณ์ชิ้นแรกวันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำเป็นเตารีด แบบนี้นะคะ เตารีดก้านยาวแบบนี้เนาะ เป็นเตารีดที่ใช้ในงานแอปพลิเคชันแล้วก็งาน patchwork นะคะ ก็หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแล้วก็ใช้อยู่ นะคะ มันดียังไงตัวนี้นะคะ คือหัวมันเล็กไง เห็นปะ อันนี้คือตอบโจทย์เราได้มากเลยนะ หัวมันเล็กปุ๊บ มันจะซอกซอนเข้าไปตามหลืบ ตามแขนเสื้อ ตามอะไรของชุดตุ๊กตาได้ค่อนข้างดี ก็ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ มันเป็นชุดตุ๊กตาใช่ปะ เราต้องการจะรีดเนาะ เออ ถ้าจะรีดอะไรดีอะ เอาแบบนี้ดีกว่า อันนี้ เอาอันนี้ก่อน รีดแขนเสื้อ เออ รีดแขนเสื้อที่มัน อะไรประมาณเนี้ย อย่างเงี้ย แบบเนี้ย เพื่อให้มันดูเรียบร้อย หรือรีดตะเข็บอย่างนี้นะคะ รีดตะเข็บด้านในแบบนี้นะคะ เออ หรือแม้กระทั่งรีดตัวชิ้นตัว กระโปรงเองก็ช่างนะคะ ก็สามารถรีดได้ นะคะ รีดแบบนี้เลย รีด รีดไปนะคะ รีดไปรอบเลยประมาณนี้นะคะ ก็มันจะเข้าไปได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้ อ่า อะไรอะ วงแขนนะคะ แขนกุดมันก็จะซอกซอนเข้าไปได้ ถ้าแขนกุดนี่ยิ่งง่ายเลยนะคะ เข้าไปเนี่ย เนี่ย ซอก อ่า ซอกตรงเนี้ย ซอกแขนเสื้อตรงเนี้ย สามารถที่จะรีดได้หมดเลยนะคะ เข้าไปได้หมดเลยนะคะ ข้อควรระวังในการใช้เตารีดตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าก้านมีลักษณะยาวแบบนี้ ความร้อนจะส่ง ส่งมาจาก ข้างในทั้งก้านเลยจะมีความร้อนหมดเลย ไม่ใช่เฉพาะปลายนะคะ ทั้งก้านนี้เลยนะคะ ทั้งด้ามมันเลยทีเดียวนะคะ จะร้อนมากสังเกตว่าเป็นรอยไหม้เห็นไหมนี่ เวลาใช้ กับผ้าคอตตอนผ้าใยธรรมชาติทั่วไปน่าจะโอเคไม่มีปัญหา หรือผ้าที่รีดได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้กับพวกผ้าไนล่อนนะคะ ผ้าที่ไม่สามารถรีดได้ ผ้าที่ละลายเมื่อโดนความร้อนให้ระวังนะคะ อย่างเช่นอ่ะชุดนี้สมมุติว่าชุดนี้นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ไนล่อนใช่ไหม เวลารีดนะคะ ระวังนะคะ แอดมี่เคยมีชุดลักษณะที่เป็นอ่า เป็นลูกไม้นะคะ แบบนี้ระบายและยาวลงมาเลยนะคะ แล้วด้วยความที่เราอยากจะรีดนะคะ แล้วก็รีดไปรีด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  รีดด้านในแบบนี้ แต่ก้านเนี่ยนะ ตัวตัวด้านนอกตัวระบายเนี่ยมันจะมาสัมผัสกับก้านตรงนี้ไม่ค่ะ ไม่เลยน้ำตาตกเลยนะคะ งั้นจะต้องระวังนะคะ และชุดนี้นะคะเป็นลักษณะ เย็บ เย็บรวมเข้าไปแบบนี้ ฉะนั้นตะเข็บมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม นะมันจะโผล่มาแบบนี้ ซึ่งตัวนี้รีดไม่ได้ ทำยังไงคะ รีดไม่ได้ ทำแบบนี้นะคะ ให้หาเศษผ้านะคะเพื่อนๆ หาเศษผ้า เอาชิ้นใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้ แต่แอดมี่พอดีว่ามันอยู่ใกล้มือนะคะ หาเศษผ้ามารองนะคะ นี่มารองเศษผ้าที่สามารถรีดได้นะ ไม่ใช่เอาไนลอนมารองนะ ไหม้กับไหม้เจอกันนะคะ แล้วก็ทำการรีดค่ะนะ แล้วก็เวลารีดก็ระวังนะคะ ด้านบนเราพยายามเปิดนะคะ รีดแบบนี้เลยนะ ใช้ผ้ารองในการรีดนะคะ ต้องระวังนะ โอเค อันนี้ก็คือข้อควรระวังของเตารีดแบบนี้นะคะ เตารีดชนิดนี้เนี่ย เห็นมีของคล้ายๆ คล้ายๆกันนะคะ เป็นของจีนด้วย แต่แอดมี่ไม่แนะนำเท่าไหร่นะคะ แนะนำให้ซื้อของ Grover ดีกว่านะคะ อ่า ถ้าซื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ย ระบบไฟเนี่ยมันจะเป็นของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เนาะ หนึ่งร้อยสิบ หรือ หนึ่งร้อย นะคะ แต่ถ้าซื้อจาก eBay หรือว่าซื้อจากยุโรปไม่แน่ใจนะคะ ยุโรปหรืออเมริกาไม่แน่ใจ มันจะมีระบบไฟเป็น สองร้อยยี่สิบ อะไรประมาณนั้น อันนั้นสามารถใช้กับที่ประเทศไทยได้เลย ถ้าส่วนเพื่อนๆที่ซื้อจากญี่ปุ่นไปตัวนี้จะต้องไปต่อกับเครื่อง เครื่องแปลงไฟเนาะ เออ มันก็จะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะคะ ตัวนี้ถ้าซื้อญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ มีมาให้ตัวเดียว แล้วก็จะมีขาตั้ง อ่า มีเป็นก้านขาตั้งให้ ให้อันนึง อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวหาให้ดูก่อน ขาตั้งมันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย มันจะเป็นแบบ ไม่ใช่ขาตั้งตัวแบบวางเตารีดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อในฝั่งไหนอะ แอดมี่เห็นใน eBay อะ คือมันจะมีเตารีดแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีหัวเปลี่ยนให้ด้วย เฮ้ยดีอะ ทำไมญี่ปุ่นไม่มีวะ โอ้ อันนั้นน่าสามารถใช้กับเมืองไทยได้นะ รู้สึกอะ มันมีหัวเปลี่ยนเล็กๆจิ๋วๆให้เราแบบได้เลือกใช้ด้วยอะ อยากได้แบบนั้นอะ ไม่มี แต่ก็อันนี้ก็โอเคแล้ว ก็พอใช้ได้นะคะ เพื่อนๆก็ลอง ลองหามาใช้ดู อันนี้คือแนะนำอยากให้มีนะคะ คือใช้ประโยชน์ได้นะคะ อยากให้มีกับชุดจิ๋วนี่ work มากๆเลยนะคะชิ้นที่สองคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือจริงๆแล้วชอบตัวนี้มากเลยนะ มันเป็น อ่า เป็นอะไรอะเป็นเตารีดนะคะ ไอน้ำแบบพกพา เพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั่วโลก เออ ชอบตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั่วโลกนะคะ เป็นลักษณะไอน้ำนี่ มีที่เปิดใส่ไอน้ำแบบนี้นะคะ นี่ไอน้ำ แล้วก็ร้อนค่อนข้างเร็ว แล้วก็ร้อนดีมากๆเลยนะคะ ชอบตรงนี้นะคะ ระบบไฟได้ทั่วโลกนะคะ มีการเนี่ย มันจะต้อง มันจะต้องขยับตัวแกนที่อยู่ด้านในให้ ให้เนี่ยมันจะมีบอกไว้เห็นไหมคะเพื่อนๆ จะมีบอกไว้ว่า เนี่ย หนึ่งร้อยสิบ อยู่ฝั่งนี้นะ สองร้อยยี่สิบ อยู่ฝั่งนี้ ก็ต้องเลื่อนตัวปุ่มเนี่ยให้ไปอยู่ฝั่งไหน ให้อยู่ญี่ปุ่น ก็ให้เลื่อนมาฝั่งนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆกลับไปอยู่ไทยจะไปใช้ที่เมืองไทยก็ไปอยู่ฝั่งนี้นะคะ ร้อนค่อนข้างดี แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือตัวปุ่มนี้มันเลื่อนไม่ค่อยได้นะคะ มันเลื่อนไม่ค่อยไปนะคะ เคยไปใช้เมืองไทย ลองเลื่อนแล้วมันเลื่อนไม่สุดไง ก็เลยคิดว่ามันคงจะได้ล็อกแล้วมั้ง มันคงเป็นแบบนี้เอง ก็ไปใช้ดูกลิ่นไหม้มาเลยรีบปิดทันทีเลยนะคะ กลัวไหม้ กลัวใช้ไม่ได้นะ อันนี้โอเค คือพกพาสะดวกหรือเล็กมากเห็นปะ อันนี้โอเคเลย พื้นจะเป็นแบบนี้นะ เป็นเหมือนอะไรอะ เทฟลอนเหรอ หรืออะไร <laughs> เยินมาก เอาไปใช้ที่ผ้าเก่าแล้วแบบเละนะคะ เป็นเหมือน เหมือนเทฟลอนเนาะ เขาเรียกเทฟลอนใช่ไหม เออ จะเป็นลักษณะนั้น ไอ้น้ำ สายก็ค่อนข้างยาวนะคะ มีเปิด อ่า เร่งความร้อนอะไรได้หมดเลยนะ นี่ แล้วก็รีด แอดมี่เอามาใช้รีด เดี๋ยว ทำไมไฟมันลดไปลดมา แอดมี่เอามาใช้รีดตัวชุดเลยแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ มันก็จะง่ายนะคะ แล้วก็มีไอน้ำก็สามารถฆ่าเชื้อในตัวได้ด้วยนะคะ ความร้อน ปุ้ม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  ใช้กับชุดจิ๋ว ถ้ามานั่งใช้แบบเตารีดแบบตัวใหญ่ๆ แล้วก็มารีดชุดจิ๋วๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบ มันก็ไม่ ไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่เนาะ มันไม่สมดุลกันเท่าไหร่ มันก็ค่อนข้างจะเทอะทะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ถนัดเรานะคะ ตัวนี้ก็ถามว่าแนะนำไหมเหรอ ถ้ามีไว้ก็ดีนะตัวเนี้ย เออ เอาจริงมีไว้ก็ดีนะ แต่เลือกยี่ห้อดีๆนิดนึง แอดมี่ ตินิดนึงตัวเนี้ย เวลาใช้ไอ้น้ำมันชอบรั่วค่ะ เออ มันชอบรั่ว ไอ้น้ำมันชอบไหลอ่ะ น่าจะเป็นกับทุก ทุกเตารีดไอ้น้ำหรือเปล่า แอดมี่เจอปัญหามา คือน้ำมันชอบ เรารีดรีดไปแต่น้ำมันจะไหล ไหลแบบ มากับตัวด้านหน้าของเตารีดแบบเนี้ย ไหลเลอะชุดเลอะอะไรเงี้ย ทั้งทั้งที่บางทีเราปิด เราปิดระบบไอ้น้ำแล้วมันก็ยังไหลนะ เออ มันตรงนี้แหละที่ที่ไม่ค่อยชอบก็คือตรงนี้นะคะ ก็เลือกยี่ห้อกันนิดนึง เอายี่ห้อที่น่าเชื่อถือนิดนึงนะคะ อย่าไปซื้อยี่ห้อซีซัวของจงของจีนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูกันนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ให้ดูชัดๆทีขนาด นี่นะคะ แบบนี้ อันต่อมามาดูกันค่ะ โอ้โห แบบ ออกมาแบบสภาพแบบว่า เละมาก เดี๋ยวขอเช็ดแป๊บนึง เยินมากอะ ไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ เพราะว่าเย็บแต่พวกชุดจิ๋วนะคะ ตัวนี้เนี่ยแอดมี่เอามาใช้แทนเตารีดตัวใหญ่นะคะ คือเอามารีด ผ้าที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ย หรือว่ารีดผ้ากาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยแอดมี่เอามาใช้แบบนั้นเลยนะคะ เป็นลักษณะเตารีดไอน้ำนะคะ เนี่ยมีที่ใส่น้ำแบบนี้ แล้วสามารถรีดแบบ อะไรอะ เหมือนเอาไปทาบกับชุดแล้วก็รีดโดยไม่ต้องใช้ที่รองรีดอะ เออ ลักษณะนั้นเอามาใช้ รีดชุดรีดอะไรได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ ก็ค่อนข้างดีนะ พูดถึงใช้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่มีความรู้สึกว่าสายมันเกะกะนะคะ สายมันเกะกะแล้วมันค่อนข้างหนักๆนิดนึง แล้วเวลาวางเนี่ย มันมีแผ่น มีแผ่นกันร้อนอะไรมาให้เราวาง ไม่รู้จำไม่ได้ละ อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ มันคือมันไม่สะดวกนะคะ อันตัวนี้ จริงๆแล้วตัวนี้แนะนำไหม ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ก็คือมีหรือไม่มีก็ได้ เอาแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ จะใช้เตารีดธรรมดาก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้อันนี้นะคะ พอดีว่า รีวิวเปิดกรุที่ตัวเองใช้เนาะ มีก็เอามาให้ดูกันนะคะ ว่าใช้แบบนี้นะคะ นี่ลักษณะ ต่อไปเรามาดูที่รองรีดกันบ้างนะคะ ตัวแรกนี้ก็คือเป็นที่รองรีดที่ซื้อมาจากที่ร้านเนาะ เป็นลักษณะที่รองรีด สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่ตัดผ้าที่รองตัดต่างๆเนาะ เพื่อนๆก็น่าจะคุ้นกันดีนะคะ อันนี้เนี่ยแอดมี่เปลี่ยนผ้ามาประมาณสองรอบแล้วนะคะ ใครอยากรู้ว่าเปลี่ยนยังไงนะคะ ติดตามคลิปเลย เดี๋ยวแอดมี่จะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ค่ะ อันนี้ก็คือเอามารองรีดทั่วไปนะคะ นะ เวลารีดชุดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ชุด เล็กชุดน้อยนะคะ อ่า รีดตอนกำลัง เย็บ นะคะ ในการประกอบชุด หรือว่ารีดใน ขั้นตอน <coughs> ชุดสำเร็จก่อนที่จะแพ็คหรือได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ไอเทมที่ก็ควรมีนะคะ ก็ควรจะมีนะคะ มันจะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนเบสิกอะทุกคนต้องมีอะเออ เอาง่ายๆว่าทุกคนต้องมีอะมันใช้ประโยชน์ได้เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ แล้วมันขนาดกำลังพอดี นะคะ กำหนัด ขนาดกำลังพอดีกับการทำงานของเราด้วยนะคะ อันนี้ แล้วตรงนี้สามารถใช้ได้ประโยชน์ได้นะคะ เออ คือตัดผ้าอะไรเอ่ย นู่นนี่นั่นนะคะ ใช้ โรตารี่คัตเตอร์นะคะในการตัดนะคะ ก็ อันนี้ก็คือแนะนำนะคะ ก็ว่าควรจะมีนะคะ อันนี้คือ ที่รองรีดที่เวลาเขาเวลา เอามารีดเสื้อขอบแขนเสื้ออะไรต่างๆของชุดคนปกตินะคะ แอดมี่ก็เอามาดัดแปลงนะคะ เอามา วางเวลาประกอบชุด เวลาตัดเย็บ เวลาเย็บชุดต่างๆ ก็มันสะดวกดีมัน หรือว่าเวลาพกพาไปไปเรียนนะคะ เวลาไปเรียนตัดชุดอ่ะ ก็จะพกตัวนี้ไปนะคะ มันก็จะง่ายๆนะคะ วางแล้วก็รีดอะไรเงี้ยก็ง่ายหน่อย โอเค อันนี้ก็เล็กๆกระทัดรัดค่ะ ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้นะคะ แต่มีก็โอเคสะดวกดีนะคะ เบาๆด้วยนะคะ พกง่าย แล้วก็แผ่นเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นแผ่นที่แบบว่า ให้ความร้อนได้ค่อนข้างดีนะคะ รีดข้างเดียวสามารถร้อนได้ถึงสองด้านเลยทีเดียวนะคะ เออ โอเคเลยนะคะ ตัวนี้นะ ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้ ซื้อมาค่อนข้างแพงอยู่นะคะ เป็นของญี่ปุ่นเลยนะ เอามาใช้ตอนแรกนี่กะเอามาใช้รีด พวกเกล็ดต่างๆ เกล็ดเสื้อต่างๆนะคะ หรือจะเป็นพวก แขนเสื้อความพองอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบต้องใช้ส่วนโค้งของเตารีด มาช่วยนะคะ ในการประคองให้ทรงมันสวยๆอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็ ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันรีดยาก มันมันไม่อยู่กับที่นะคะ บางทีต้องใช้แบบขาล็อกช่วยแล้วมันรีดตรงหัวยี่บ้าง รีดตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเคยใช้อยู่ แต่นี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะคะ วัสดุเขาค่อนข้างดีนะคะ แข็งแรงแล้วก็อัดมาแน่นมาก นะคะ ที่รองรีดของญี่ปุ่นค่อนข้างราคาแพงนะคะ เพื่อนๆบอกเลย แต่ว่าคุณภาพเขาจะดีมากนะคะ นี่นี่ มาดูตัวนี้ของเราค่ะ อันนี้ที่รองรีดจิ๋วนะคะ เห็นไหม ฝีมือคนไทยนะคะ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเขามี ผ้าหุ้มนะคะ ผ้าหุ้มมาให้ด้วยนะคะ สามารถเปลี่ยนได้อันนี้นะ อันนี้ตอนนี้ใช้ติดมากเพราะว่าสะดวกนะคะ สะดวกมากๆเวลารีดชุดเวลาทำอะไรเนี่ย คือง่าย แล้วเวลารีด เกล็ดอะไรต่างๆก็ง่ายนะคะ คือสะดวกมากแล้ว แต่ว่าก็ยังติดอยู่เพราะว่าติดลักษณะที่ว่าชุดจิ๋วยังไงมันก็คือชุดจิ๋ว เวลาใช้เนี่ยเราสามารถหาตามขอบตามมุมของมันเนี่ยให้มันเข้า ให้มันเข้าตามหลืบตามมุมของชุดให้ได้นะคะ ตัวนี้มีฐานมาให้ฉะนั้นเวลาใช้ค่อนข้างจะสะดวกนะคะเพื่อนๆ ค่อนข้างจะสะดวกนะ นี่ สวยงามมาก นะคะ ยี่ห้อนี้เลย เดี๋ยวให้ดูยี่ห้อ จะเห็นกันไหม นี่ ที เค Studio นะคะ นะคะ ฝีมือคนไทย แหลมมากตัวนี้ เวลาใช้คือมัน วางเป็นแบบเครื่องประดับโต๊ะทำงานเราได้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้แนะนำไหม ก็ถ้ามีไว้ เออ เฮ้ย มันมีไว้มันดีนะ มีไว้แล้วมันสะดวกค่ะ มันสะดวก คือเอาจริงๆแล้วนะ ที่รองรีดอะ แอดมี่ก็แนะนำคือจะมีตัวนี้ที่แนะนำ แล้วก็จะมี ตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆมีแค่สองตัวนี้จบพอละ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ แค่นี้พอจริงๆนะ คุ้มคือว่าพอแล้วไม่ต้องไปหาแบบ วิลิศมาหราอะไรต่างๆได้นะคะ อ่า แล้วก็เวลาเย็บ ชุดเนี่ย อย่างเช่น แอดมี่เย็บหน้ากากจิ๋วเนี่ย มันจะมีแบบเนี่ย มันจะเข้ามุมแบบ รีดได้ค่อนข้างดีนะคะ หรือว่าจะเป็นการ เกล็ดชุดที่มีเกล็ดแบบเนี้ย เราต้องการให้มันโค้งอย่างเงี้ย เราสามารถรีดได้นะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ทางร้านเขาทำขนาดที่เล็กกว่านี้มาอีกนะคะ เล็กกว่านี้อีก เนาะ อันนี้คือส่งมาให้ทดลองใช้ดูนะคะ แล้วไอ้ตัวจิ๋วเนี่ยจะส่งตามหลังมานะคะ แต่ว่าของก็ควรมีนะ จิ๋ว <laughs> คือสวยมากอะ่ะ ยังไงเดี๋ยวแอดมี่จะแปะลิงก์ไว้ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปลองสอบถามที่ร้านกันได้นะคะ อ่ะ มาดูตัวนี้ จิ๋วไปอีกนะคะ จิ๋วกว่าตัวเมื่อกี้อีก ตัวนี้ก็คือเป็นตัว <laughs> ที่เขาทดลองทำมาให้ลองใช้ดูนะ เห็นไหม เห็นความเล็กเข้าไหมอืม ตัวนี้มันไม่สามารถทำขาตั้งได้เพราะมันเล็กมาก เพื่อนๆ ไม่สามารถจะใส่น็อตใส่อะไรได้ เขาก็เลยทำเป็นลักษณะนี้ ก็โอเคอยู่ใช้ได้ ก็ค่อนข้างสะดวกอยู่นะคะ ก็ติดป้ายยี่ห้อลักษณะนี้ดูดี คือร้านนี้ทำของออกมาค่อนข้างสวยงามนะคะ แล้วก็ปราณีตมากๆนะคะ ยอมรับเลยนะคะ ใช้อะไรใช้งาน คล้ายกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอันเนี้ย ได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลย ได้หมดเลย ก็ส่วนมากแอดมี่จะมาใช้กับงานจิ๋วมากกว่า ใช้กับพวกเวลาเย็บ ถ้าเป็นแขนกุดเงี้ย ซอกเข้าไปอย่างเงี้ย มันจะได้พอดีค่ะ เวลาเย็บพวกเนี้ย ไอ้ รีดพวกเนี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าเนี่ย อย่างเงี้ย ลองรีด นะคะ พวกเนี้ย คือมันเข้าไปตามซอกตามหลืบมันได้เห็นปะ เนี่ย เวลารีดตรงเนี้ย ปุ๊บปุ๊บ อะไรเงี้ยค่ะ น่ารักแล้วก็ เฮ้ย มันใช้งานได้ค่อนข้างดีนะ อืม เนี่ย ได้หมดเลยนะคะ ได้หมดถ้าสดชื่น เออ นี่นั่นคือเป็นอะไรที่แอดมี่ภูมิใจอยากนำเสนอมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าถามว่าจำเป็นต้องมีไหม ก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้ามีไว้มันก็โอเค เนาะ มันมีไว้มันก็สะดวกดีนะคะ มันจิ๋วแล้วมันพกพาได้ เอาใส่กระเป๋าไป ทำงานนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็ คือสวยงาม สวยงาม <laughs> บอกเลยว่าร้านนี้ทำ ทำ เอ่อ งานออกมาแต่ละอย่างคือสวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหม จิ๋วดี มาถึงอันนี้นะคะ นี่ ร้านเดียวกันเลยนะคะ อันนี้เป็น ตัวทดลองค่ะ ทางร้านให้มาลองใช้งานดูนะคะ อะไรวะ มันคืออะไร แล้วมาทำอะไร เออ บางคนสงสัยนะ เออ นะ มีดูแบบ ดูดี มีแบบชาติตระกูลมาก มีกล่อง มีอะไรมาพร้อม อันนี้คือเป็นตัวทดลองนะคะ ที่ให้ ให้แอดมี่มาลองทดลองใช้นะคะ มันเป็นที่รองรีดแบบ ซอกหลืบของแท้เลยนะคะ ตามซอกตามหลืบที่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปถึงได้นะคะ เวลา เย็บชุดเสร็จปุ๊บ เราต้องการจะเย็บล้มตะเข็บอะไรประมาณนี้เนี่ย ไอเนี้ยมันเข้าไปเนี่ย ไปซอกไปสอนได้หมดนะคะ นี่ อันนี้แต่ว่าอันนี้แขนมันเล็กไปนิดนึง มันจะมีชุดบางชุดที่ว่าสามารถเข้าไปได้นะคะ แต่แอดมี่จะใช้เวลาในขั้นตอนการเย็บมากกว่า จะไม่ได้ใช้ตอนที่เย็บชุดเสร็จแล้วนะคะ มันจะเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยเห็นไหม แต่ถ้าเกิดอยู่ในขั้นตอนการเย็บเนี่ย เวลาล้มตะเข็บอะไรโน่นนี่นั่นเนี่ย ตัวเนี้ยใช้ค่อนข้างดีนะคะ เวลาแบบเนี่ยตะเข็บข้างเวลาเรา เข้าตะเข็บข้างแล้วเราต้องการจะจะรีดเนี่ย อันนี้มันเข้าไปได้ค่อนข้างดีนะคะ หมายถึงในขั้นตอนการเย็บนะ เพราะว่าปกติเราจะใช้อะไร แอดมี่ใช้ เนี่ย พวกปากกา พวก อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ก็มีความเสี่ยงในการที่ว่าสีอาจจะหลุดลอกใส่ผ้าได้ แต่อันเนี้ยเนี่ย อันนี้คือเขานะคะ มีผ้านะคะนะ พันผ้าอะไรมาให้เรียบร้อย เป็นผ้า คอตตอนนะคะ รองมาให้เรียบร้อย ไม่ต้องนะคะ กลัวว่า มันจะเลอะติดชุดนะ เออ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เห็นปะ เนี่ย ตะเข็บทั้งหลายเนี่ย แต่ตอน แต่ตอนประกบ กำลังอยู่ในขั้นตอนการ การเย็บเนี่ย มันจะทำง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเย็บชุดเสร็จไปแล้วเนี่ย มันก็ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นะคะ จะใช้แบบ แบบอื่นแทนนะคะ ก็จะทางร้านเขาก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะมี มาเปิดให้จองกันเร็วๆนี้นะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ อันนี้ก็คือตัวทดลองเนาะ ตัวแถมนะคะ ตัวแถมคือ ตัวนี้ เออ เอามาทำอะไรอ่ะ อ่า บางคนก็รู้แล้ว บางคนก็ยังไม่รู้นะคะ เอามารองรีดค่ะ นะ เอามารองรีดช่วยได้นะคะ เวลารีดที่รีดผ้า เอ่อ ชอบขึ้นเงา เออ ผ้าที่มันชอบขึ้นเงา เรารีดไป ผ้าสีดำเนี่ยจะชอบขึ้นเงาบ่อยมากๆ เวลารีดเนี่ย มันไม่สวยเนาะ หรือว่าเอามารองรีดแบบว่าที่แอดมี่บอกว่ากัน กันละลายอะไรเงี้ย แอดมี่ก็ใช้ได้นะ แอดมี่ก็ใช้ตัวนี้นะ บางทีกันละลาย แต่ว่ามันมีขนาดใหญ่ เออ มันมีขนาดใหญ่ก็เลยจะใช้เป็นลักษณะผ้าชิ้นมากกว่า แต่อันเนี้ยจะเอามารีด สำหรับ ป้องกันผ้าขึ้นเงา นะคะ ที่แอดมี่ใช้ นะคะ อันนี้ซื้อมาจากไดโซะมั้ง จำไม่ได้ซื้อมาจากไดโซะอันนึง แล้วก็ซื้อมาจากโอกาดายะชิ้นนึง ไม่รู้ไปอยู่ไหน ซอกไหนก็ไม่รู้นะคะ อืม ถามว่าควรต้องมีไหม อันนี้คือแล้วแต่เลย มีไม่มีก็ได้นะคะ เพื่อนๆใช้ทักษะ ความสามารถในการรีด ใช้ทักษะ ที่ตัวเองมีก็โอเคแล้วนะ ใช้ผ้ารองก็ได้ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะคะ เนี่ย แต่ว่าแอดมี่ซื้อมามันไดโซะไงมันถูกอะ่ะ ก็เอามา เอามา ใช้ เรามาลองใช้ดูนะคะ มันก็โอเคอยู่นะคะ มันก็ไม่ได้อะไร ไม่ได้แพงอะไรมากมายเนาะ จบไปแล้วนะคะ เปิดกรุวันนี้นะคะ เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยนะคะ มีหลายคนนะคะที่มีอุปกรณ์เหมือนของแอดมี่เกือบทุกอย่างเลยนะคะ จริงๆเป็นพวกบ้าอุปกรณ์นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันเรื่อง โอ้โห อันนี้คลิปหน้าต้องควรติดตามมากๆเลย อุปกรณ์เสริมต่างๆที่ใช้ในการทำชุดตุ๊กตามีอะไรบ้าง โห เยอะมากนะคะ เยอะมาก น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะ เพราะว่าแอดมี่คิดว่าน่าจะขนอุปกรณ์เสริมที่แอดมี่มีเนี่ย เอามาใช้ในคลิปหน้าเนี่ยให้หมดและจบทีเดียว แล้วก็เตรียมจะทำคลิปเกี่ยวกับการตัดชุดตุ๊กตาให้เพื่อนๆ ต่อๆไปนะคะ เพราะว่ามันมีมีโปรเจกต์มีคอนเทนต์เยอะมากในหัว แต่ว่าไม่ได้ลงมือทำนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย